บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่13เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง โลหิตพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ15ถึงข้อ20นะครับ พระธรรมอิสยาห์ บทที่1ข้อ15ถึงข้อ20ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อเจ้ากางมือของเจ้าออกเราจะซ่อนหน้าของเราเสียจากเจ้า แม้ว่าเจ้าจะอธิษฐานมากมายเราจะไม่ฟัง มือของเจ้าเปลอะไปด้วยโลหิต จงชำระตัวจงทำตัวให้สะอาด จงเอากรรมชั่วของเจ้าออกไปให้พ้นจากสายตาของเรา จงเลิกกระทำชั่ว จงฝึกกระทำดี จงแสวงหาความยุติธรรม จงบรรเทาผู้ถูกบีบบังคับ จงป้องกันให้ลูกกำพร้าพ่อ จงสู้ความเพื่อหญิงม่าย พระเจ้าตรัสว่า มาเถิด ให้เราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดง ก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ ถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน แต่ถ้าเจ้าปฏิเสธและกบฏ เจ้าจะเป็นเหยื่อของคมดาบเพราะว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสแล้ว คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ18บันทึกไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่ามาเถิดให้เราสู้ความกัน นะครับในฉบับแปลเล่มอื่นๆนะครับได้ถอดความตามตัวอักษร ซึ่งได้กล่าวดังนี้ว่ามาเถิด ให้เรามาพูดด้วยเหตุผลกัน นะครับนี่ช่างน่าอัศจรรย์นะครับแทนที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลจะตัดบทการสนทนาแต่พระองค์กลับส่งเสริมให้มีการสนทนาโดยตรัสว่า ให้มาพูดด้วยเหตุผลกัน นะครับในบางฉบับได้แปลโดยใช้คำว่า มาตกลงกันหรือแม้แต่หารือตกลงกันเสียให้เด็ดขาด คำแปลที่ผมชอบนั่นก็คือมาพูดด้วยเหตุผลกัน คุณผู้ฟังครับนั่นก็เพราะว่าพระเจ้าทรงมีเหตุผลอย่างยิ่ง ในความคาดหวังที่ทรงมีต่อเรา เราได้เห็นการยืนยันถึงความมีเหตุผลของพระเจ้าในจดหมายของเปาโลที่เขียนไปถึงชาวโรมันเมื่อท่านท้าทายพวกเขาว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการปรนนิบัติอันสมควรของท่านทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับ เนื่องจากทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเรา จึงเป็นการสมควรแล้วที่เราจะตอบสนองต่อพระองค์ด้วยความรักและการอุทิศตัว คุณผู้ฟังครับสีแดงไม่ใช่สีที่จะปรากฏขึ้นเองตามธรรมชาติทุกครั้งบนสิ่งของที่เราได้ทำขึ้น คุณจะต้องใส่สีสันที่สดใสของแอปเปิลลงบนเสื้อยืด หรือว่าลิปสติกได้อย่างไรนะครับในยุคแรกเม็ดสีของสีแดงนั้นทำมาจากดินหรือว่าหินสีแดง คุณผู้ฟังครับในช่วงทศวรรษที่ 1400 นะครับ ชนเผ่าแอสเท็กได้คิดค้นวิธีการใช้แมลงโคชินินทำสีย้อมแดง ซึ่งในปัจจุบันนะครับแมลงตัวเล็กๆชนิดเดียวกันนี้ยังคงเป็นแหล่งที่ให้สีแดงกับโลกของเรานะครับ ในพระคัมภีร์นั้นนะครับสีแดงหมายถึงตำแหน่งกษัตริย์และยังหมายถึงบาปและความละอาย นอกจากนี้ยังเป็นสีของเลือดอีกด้วยนะครับ และเมื่อทหารได้เปลื้องฉลองของพระเยซูออก แล้วก็เอาเสื้อสีแดงเข้มมาสวมพระองค์ สัญลักษณ์ทั้งสามนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในภาพของสีแดงแห่งความโศกสลดคือพระเยซูทรงถูกเยาะเย้ยในฐานะผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงสวมความอับอายและทรงถูกสวมด้วยเสื้อคลุมสีเลือดซึ่งพระโลหิตของพระองค์จะทรงหลั่งออกในไม่ช้านะครับแต่ถ้อยคำของอิสยาห์ได้พยากรณ์ล่วงหน้าถึงพระสัญญาที่พระเยซูผู้ทรงถูกปกคลุมด้วยสีแดงเข้มนี้ จะทรงช่วยเราให้พ้นจากสีแดงแห่งมลทินบาปนะครับพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะ คุณผู้ฟังครับเจ้าตัวแมลงโคชินีนที่ใช้ทำสีย้อมแดงนั้น มีสีภายนอกที่ขาวคล้ายน้ำนมนะครับแต่เมื่อถูกบดขยี้พวกมันก็จะปลดปล่อยเลือดสีแดงออกมา ข้อเท็จจริงเล็กน้อยนี้ สะท้อนคำพูดของอิสยาห์ซึ่งเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์จะทรงฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเรา คุณผู้ฟังครับ พระเยซูผู้ไม่มีบาปทรงอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเราที่เต็มไปด้วยความบาปเหมือนสีแดงเข้มให้ได้รับความรอด เพราะฉะนั้นคุณเห็นหรือไม่ว่าในการสิ้นพระชนอย่างฟกช้ำของพระองค์นั้นพระเยซูทรงทนทุกข์กับสีแดงเข้มทุกประการเพื่อคุณจะขาวอย่างหิมะ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ความบาปเหมือนสีแดงเข้มเปลือเปื้อนชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง และ พระเยซูจะทรงฟื้นฟูคุณและชำระคุณให้สะอาดอีกครั้งได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และพระคุณแห่งการช่วยให้รอดโดยพระโลหิต ที่ได้ทรงหลั่งออกเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ขาวดั่งหิมะ อธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166 7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
มีอะไร ล้างบาปข้าได้ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีอะไร ช่วยพ้นบาปได้ มีแต่พระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ใจขาวลา ไม่มี อะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีสิ่งเดียวล้ งบาปข้าได้ สิ่งนั้นคือโลหิตพระเยซู ขอพระองค์ทรงยกโทษให้ ยกโทษด้วยโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ใจข้าลา ไม่มีอะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู มีความหวังและสันติภาพ เนื่องจากพระโลหิตพระเยซู เป็นคนชอบธรรม ไม่มีบาป ก็เพราะพระโลหิตพระเยซู โลหิตพระคริสต์ประเสริฐซึ่ง ทำให้ใจข้าลา ไม่มีอะไร เชื่อเธอ มีแต่พระโลหิตพระเยซู